คลิปนี้นะครับก็จะสอนวิธีการไป Moo Moo Farm นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณจะต้องเคลียร์ในระดับความยากนั้นๆก่อนนะ คุณถึงจะสามารถเข้าไป Moo Moo Farm นะครับของความยากระดับนั้นๆได้นะครับ เช่นถ้าหากคุณอยากจะเข้า Moo Moo Farm ของระดับ Hell นะครับ คุณก็จะต้องเคลียร์ระดับ Hell ก่อนนะครับ คุณถึงจะเข้าไปได้นะครับ จากนั้นนะครับวาร์ปมาที่ Act 1นะครับใน Stony Field นะครับ แล้วเราก็จะเข้าวาร์ปใน Stony Field นะที่เดียวกับที่เราไปช่วยกับ คุณลุงแก่ๆนะครับ ใน quest ที่ 3 ของเมืองหนึ่งนั่นเองนะ เมื่อเข้าวาร์ปมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นวาร์ปสีแดงๆนะ เราก็จะเดินไปบริเวณด้านซ้ายบนของ map นะครับ มันจะมีศพของโจรสลัดอยู่นะครับ ให้เราเข้าไปคลิกที่ศพนะครับ เราก็จะได้ขาโจรสลัดมานะครับ ก็เก็บใส่กล่องเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้วาร์ปกลับมาที่เมืองนะครับ แล้วก็ไปซื้อสมุดวาร์ปนะครับ มาหนึ่งเล่มนะครับ สมุดเล่มสีฟ้านะครับ จากนั้นก็ให้เอาสมุดวาร์ปนะครับ เอาใส่ในกล่องคู่กับตัวขาโจรสลัดที่เราเก็บมานะครับ จากนั้นกดหลอมรวมในเมืองนะครับ เราก็จะทำการเปิดวาร์ปสีแดงๆในเมืองขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อเราชี้ที่วาร์ปนะครับ มันจะเขียนว่า Secret Cow Level นะครับ สำหรับ Secret Cow Level เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันมีตัว monster เยอะจำนวนมากนะครับ ก็ Area Level ของตัว Secret Cow ของตัว Hell เนี่ยจะอยู่ที่ Level 81 นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้มันสามารถมีโอกาส drop ของแทบทุกอย่างในเกมเลย และด้วยที่มันมีปริมาณที่มันเยอะมากนะครับ ก็ทำให้มันมีโอกาสที่จะได้ของ rare ด้วยนะครับ ปกติแล้ว monster เนี่ยใน Secret Cow Level เนี่ยจะไม่มี immune ธาตุนะครับ ยกเว้นบอสนะบอสจะมี immune เป็นธาตุต่างๆนะครับ จะมีบอสประมาณ 4 ตัวนะครับ มี Cow King นั่นเองสำหรับ Cow King เนี่ยก็จะ immune เป็น Lightning นะครับ ก็นี่ครับเป็นวิธีในการเข้าไปฟาร์มตัว Secret Cow Level นะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟาร์มได้ของดีๆกันนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นภาพกีฬามันๆครับ ก็เชิญรับชมกันได้นะครับ
Good evening. Good to see you. What can I do for you? The Order welcomes you.